คือคุณนินาต้องเข้าใจอย่างนี้ฮะเอาเอาเรื่องยางก่อนเรื่องราคาหุ้น
อ่าได้ค่ะ
profit taking เรื่องหนึ่งนะเพราะมันขึ้นมาเยอะแต่เอาเหตุผลการจัดตัด
อ่าค่ะ ค่ะ
จี เอส พี เนี่ยผมมองว่าเป็นสิทธิ์ที่เขาจะตัดได้ อันนี้อันแรก
ค่ะอ่าได้ค่ะ
อันที่สองเนี่ย ที่ราคาหุ้นลงเนี่ยถ้าไปอ้างบอกว่าเป็นเพราะเรื่องของยางแล้วก็เราอะเอาเรื่องยางเนี่ยส่งไปที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย
ค่ะ
เยอะเนี่ยผมคิดว่าต้องดูข้อมูลให้ดีนะ เพราะว่าหลังๆเนี่ยผมเชื่อว่าแบรนด์ยางรถยนต์ที่ใช้เยอะๆหรือว่าผู้บริโภครายใหญ่อยู่ที่เอเชียโดยเฉพาะที่จีน
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยโอเคมันมีผลบ้างแหละแต่แต่ไม่ใช่ทั้งหมด
ค่ะ เอาค่ะแต่ยังไงก็ตามนี้นะคะคือพอมันยังไม่ชัดเจนแล้วก็พอมีข่าวแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคนก็เลยมองว่าอ่ะทางนี้ก็เลยทำให้มีการขายออกไปดีกว่าเพื่อลดความเสี่ยงแล้วเดี๋ยวรอรอเรื่องของปัจจัยบวกเข้ามาแล้วอาจจะซื้ออีกรอบหนึ่งก็อาจจะได้นะคะ
นะครับ ครับ อืม ครับ
ดังนั้นภาวะตลาดหุ้นเป็นแบบนี้คุณเอกเนื่องจากว่าสัปดาห์นี้มันมีประเด็นหลักอยู่ที่การเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐ
ครับ
วันที่สามพฤศจิกายนแต่ของไทยก็น่าจะวันที่สี่พฤศจิกายนตอนเช้าถึงจะรู้ผลการลงทุนในช่วงนี้เอาแค่สองวันนี้ก่อนกันแล้วกันคุณเอกมันจะมีเกี่ยวพันกับที่ทางสหรัฐอเมริกาหรือเปล่าเพราะว่าในไทยเนี่ยเหมือนแบบว่าเบาเรื่องดีกรีความร้อนแรงของการเมืองลงไปบ้างแล้ว
อืม คือคือประเด็นแรกก่อนสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ค่ะ
ลึกๆเนี่ยตอนนี้โพลล่าสุดเนี่ยไบเดนน่าจะได้นะครับสมมุติเราฟันธงว่าไบเดนได้สมมติสมมติสมมตินะครับ
อ่า ค่ะค่ะ
ผมกลับไม่ค่อยเชื่อในสมมติฐานที่เขาตั้งกันว่าถ้าไบเดนมาหุ้นจะลงในระยะสั้นนะเพราะอะไรคุณนินาหนึ่ง
ค่ะ
สมมติฐานที่ทุกคนกลัวเรื่องนี้ก็คือไบเดนเนี่ยมีนโยบายอย่างหนึ่งก็คือจะขึ้นภาษีนิติบุคคล
ค่ะ
แน่นอนก็จะทำให้ในเรื่องของกำไรของบริษัทจดทะเบียนเขาลดลงโดยปริยายนะครับแต่คุณนินาอย่าลืมนะครับหนึ่งราคาหุ้นในระยะสั้นเขาลงมาพอสมควรสองในช่วงเริ่มต้นในการทำงานเนี่ยผมใช้คำว่าเป็น
ใช่ค่ะ
honeymoon period
ค่ะ
คุณสังเกตนะทุกครั้งที่คุณได้ผู้นำใหม่และทุกประเทศด้วยนะมันจะมีช่วง honeymoon period แรกๆยกเว้นผู้นำที่คุณได้มาเนี่ยคุณยี้ตั้งแต่แรก
ค่ะ <laughs> อ่าอ่าค่ะอ่า
ถูกไหมอ่ะประเทศไทยก็ได้คุณลองลองมองดูดีๆนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าไม่เกิดภาพนั้นแต่ในที่สุดแล้วในอนาคตอันไกลของราคาหุ้นสหรัฐอเมริกาผมเชื่อว่าลงได้อีกกำลังจะสรุปอย่างนี้ผมไม่กังวลประเด็นนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันที่สองผมก็มองสถานการณ์ในประเทศไทยเราดีขึ้นนะครับดีขึ้นแล้วก็ถามว่ามันจะมันจะไม่มีปัจจัยเสี่ยงเรื่องการเมืองไหมเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
นะครับแต่ผมมองดีขึ้นมากผมกลับมองอยู่ฝั่งตรงข้ามนะตอนนี้คือทุกคนมองราคาหุ้นที่มันจะ มันแดงๆอยู่ตอนนี้
ค่ะ
และผมเชื่อว่าหลายคนบอกว่ารอซื้อตอนแพนิคอันนั้นผมเข้าใจผมผมก็เห็นด้วยด้วยแต่ผมตอนนี้กังวลอยู่เรื่องเดียวอาจจะไม่แพนิค
ค่ะ อ๋ออาจจะมีแรงซื้อขึ้นมาหรือไงคะ
อาจจะไม่แพนิคแต่มันแรงซื้อมันแบบค่อยๆซึมขึ้นคุณนินาสังเกตอย่างนี้ทีครับคุณนินาสังเกตหุ้นตัวใหญ่ๆเอากลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่อยู่ในข่ายถามว่ามาตรการที่ออกมาเนี่ยมีอะไรต่างจากเดิม
ค่ะ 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 อ๋อไม่ต่างนะ
ไม่มีเลยและไม่มี
ที่ที่ที่แบงก์ชาติออกมาว่าให้เอ่อยกเลิกเรื่องการช่วยเหลือหรือพักชำระหนี้แต่ว่าให้ธนาคารไปดูรายบุคคลของลูกค้าตัวเองได้จะให้มีการช่วยเหลือก็ได้
ก่อนวันที่ยี่สิบสองตุลาเขาก็ทำอย่างนี้กันอยู่แล้วคุณเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นผมใช้คำว่ามันไม่มีมาตรการเพราะฉะนั้นผมกลับมองว่าพอไม่มีมาตรการแต่มีแรงซื้อแปลว่าคนมองว่าราคาหุ้น
ค่ะ <laughs> ค่ะ อ่ะค่ะ
discount ทั้งหลายทั้งปวงถ้าผมถูกนะ
ค่ะ
SET Index ต้องกลับไปยืน หนึ่งพันสองร้อยและจุดตัดสินของตลาดจะฟื้นหรือไม่ฟื้นต้องผ่าน
อืม
หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ นะครับแต่แน่นอนครับถ้าเกิดใครเผื่อเหนียว
ค่ะ
panic ซื้ออันนี้เป็นกลยุทธ์ที่ดีอ่า
ได้นะ อ่าค่ะอ่ะสำหรับใครที่สนใจลงทุนนะคะตอนนี้คุณเอกเราไปดูหุ้นที่น่าสนใจเลยดีไหมเพราะว่ามีหุ้นที่นายอยากจะคุยด้วยคืออามาสด้วย
ได้ครับได้ครับ ได้ ไปเร็วๆเลยครับฝากยังฝากตัวเล็กอยู่เพราะว่าตลาดยังอ่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวแรกที่ผมฝากคือฝากอาเซียนนะครับ ดูราคาหุ้นเลยครับไปดูกราฟเลยครับราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณสิบสามบาทโดยประมาณเนี่ยนะครับถ้าไม่ต่ำกว่า สิบสองบาทห้าสิบ โอกาสวิ่งไปที่สิบสี่กับสิบห้ามีนะครับเป็นมุมมองทางเทคนิคนะครับแต่ปัจจัยของเขาก็ดีขึ้นเข้าใจว่านักวิเคราะห์ก็ประเมินผลประกอบการที่กำลังจะออกมาดีมาก
ค่ะ อ่าค่ะ
นะครับตัวที่สองนะครับไปวันนี้ฝากสองตัว ฝากน้ำมันพืชไทยสังเกตนะผมจะกระโดดเข้าไปอะไรที่มันไม่ค่อยเกี่ยวกับตลาดระยะสั้น
ค่ะ
ที วี โอ ระยะสั้นอยู่ที่ สามสิบสามบาทเจ็ดสิบห้า นะครับถ้าไม่หลุดช่วง สามสิบสองถึงสามสิบสาม โอกาสเที่ยวนี้นิวไฮนะครับอย่างน้อยก็ชั่วคราวจะมีครับเป้าหมายอยู่ประมาณสักสามสิบหกครับ
เอาละค่ะมาดูอีกหุ้นตัวหนึ่งนะคะคือ Amas Leasing นะคะเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับบริการสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์นะคะ
ครับ
ข่าวเนี่ยมาหลายระลอกระลอกนี้มาอีกแล้วค่ะคุณเอกคือถึงขั้นว่ามีการเคาะราคามูลค่าการซื้อขายกันเสร็จสรรพเพราะก่อนหน้านี้มีข่าวว่าออมสินเขาจะทำสินเชื่อรถยนต์
ครับ ครับ
โดยใช้อัตราดอกเบี้ยต่ำแล้วก็เข้ามาช่วยเหลือลูกค้าแล้วก็คนไทยรวมไปถึงการแข่งขันที่มันดีกีโอ้โหดอกเบี้ยสูงมาเอาลงมาให้ได้โดยใช้ออมสินนี่แหละค่ะเขาก็มีการไล่ว่าเอ๊ะบริษัทไหนที่จะทำหรือออมสินจะทำเองปรากฏว่ามีการไปมองว่าอามาสนี่แหละน่าจะเป็นง่ายที่สุดในการเข้าไปทำธุรกิจร่วมกัน
อืม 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 ครับ
เนื่องจาก ไอซ์แบงก์ หรือว่าธนาคารอิสลามถือหุ้นในบริษัทนี้ประมาณเกือบ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
รัฐต่อรัฐน่าจะคุยกันได้ง่ายอ่ะอันนี้อันนึงนะแล้วก็เลยทำให้มีข่าวลือมารอบหนึ่งแล้วก็เงียบไปเพราะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่รอบนี้มีการจุดพลุขึ้นมาอีกว่าเดี๋ยวจะมีการเอาเข้าบอร์ดพฤศจิกายนด้วยการดีลตรงนี้แหละเพื่อจะเกิดขึ้น
อ่า ครับ อืม
ราคาการซื้อขายคือตอนนั้นตัว ไอซ์แบงก์ หรืออิสลามแบงก์เนี่ยนะคะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าร้อย ล้านหุ้น คิดว่าน่าจะมีตัวเลขกันไว้ที่เขาลือกันอะ สองพัน ล้านบาท
ครับ
ถ้าหาจากราคาหุ้นก็คือ สี่ บาท
ครับแต่เมื่อเช้านี้ทางบริษัท
<laughs> แต่เมื่อเช้านี้บริษัทนะคะ Amas Leasing นะคะได้มีการชี้แจงต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
อันนี้เป็นหนังสือจากบริษัทนะครับที่ชี้แจง
เรียบร้อยแล้วเพราะว่ามีข่าวปรากฏตามหน้าหนังสือพิมพ์นะคะเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนนี่แหละค่ะว่าธนาคารออมสินจะเข้ามาซื้อบริษัท
ครับ
Amas Leasing บริษัทขอชี้แจงว่าไม่ได้รับการติดต่อหรือเจรจากับธนาคารออมสินตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใดแต่ราคาเมื่อเช้าคุณเอก
ราคาล่าสุดก็ขึ้นครับผมผมฝากจุดสังเกตให้คุณนินากับท่านนักลงทุนครับอย่างนี้ครับคุณดูหนังสือที่บริษัทชี้แจงไม่ดีบริษัทไม่ได้รับการติดต่อใช่ไหม
คืน <laughs> อ่าค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
ทำไมไม่เขียนผู้ถือหุ้นไม่ได้รับการติดต่อ
คุณเอกเขาก็ตามในฐานะบริษัท
ฮะ คือคนที่เขียนเนี่ยคือเลขานุการบริษัท
ใช่ค่ะ
สมมุติผมจะซื้อบริษัทไหนเนี่ยนะผมไม่ได้บอกบริษัทนี้โดนซื้อหรือไม่โดนซื้อนะ
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ
ผมจะติดต่อเลขานุการบริษัทหรือผมจะติดต่อผู้ถือหุ้นอ่ะผมถามคุณหน่อย
<laughs> อ่าอ่าอ่าค่ะ
ผมจะติดต่อใคร ผมเรื่องอะไรจะไปติดต่อเลขานุการบริษัท
ค่ะ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นข้อสังเกตจากคุณเอก ซึ่งต้องบอกว่าหลายๆเคสเนี่ยมันก็ออกมาแนวรูปแบบใกล้ๆเคียงแบบนี้อ่า
ผมไม่ได้บอกว่าเคสนี้จะเป็นยังไงแต่ว่าไอ้ข่าวนี้เขาลงกันให้โคมโคมอ่ะเมื่อเช้านี้เข้าใจว่าหนังสือพิมพ์บางฉบับลงหน้าหนึ่งด้วยซ้ำ
<laughs> ใช่ค่ะอืม
นะครับจริงเท็จแค่ไหนผมไม่รู้แต่แต่ผมฝากจุดสังเกตว่าถ้ามันไม่จริงทำไมราคาไม่ลง
เอาดีกว่า ค่ะ เนี่ยดินาก็สนใจเพราะว่าข่าวลือไม่ได้มาครั้งแรก ครั้งแรกเนี่ยที่มาเนี่ยราคาขึ้นไปถ้าเกิดว่าหมดหรือมันไม่มีเชื้อไฟเนี่ยส่วนใหญ่มันจะร่วงแล้วล่ะ มันจะตามประเด็นเรื่องของพื้นฐานของเขาแล้ว
ใช่ อันที่สองนะคุณนินา
แต่ถ้าเกิดมีเรื่องนี้อ่ะ
คนที่ยังไม่เคยทำธุรกิจ leasing เนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะมันไม่ใช่บอกว่าฉันจะทำแล้ววันนี้เปิดแล้วได้หมด
ค่ะ อืม
วิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับบริษัทที่เขามีทุนนะครับใช้เงินซื้อเลยครับแล้วก็มีพอร์ตกลับมาเลย
ค่ะ อืม ใช่ค่ะแต่ความจริงคือก่อนหน้านี้ออมสินเขาก็มีข่าวลือมา
นะครับ
คือไม่ใช่แค่อมาสนะคะ สวัสด์ก็มองว่าจะไปจับมือกันด้วย ตอนนั้นก็เลย เอ่อ มีข่าวมาหลายระลอก แต่เพียงแต่ครั้งเนี้ยมันมีน้ำหนักมากขึ้นกว่าเดิม
ใช่
แต่อาจจะยังไม่ final หรือว่ามีการแบบชัดเจนเลยนะว่ามันคือใช่หรือไม่ใช่นะคะ แต่ต้องบอกว่าอันนี้คือในตลาดหุ้นส่วนใหญ่เราก็ต้องคิดล่วงหน้าไว้ก่อน
อืม
เป็นโอกาสไหม มีโอกาสหรือเปล่า
คือ
ดูจากราคาหุ้นคุณเอก
คือถ้าดูจากราคาหุ้นอันนี้เราไปดูการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับตัดเข้ากราฟนิดนึงครับสิ่งที่เราเห็นก็คือจากการวิเคราะห์ทางเทคนิคแล้วเนี่ยมันกระชากขึ้นมาเลยคุณนินา
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ใช่เนี่ย
ถ้าดูแล้วแนวต้านมันอยู่ประมาณสามบาท
ค่ะ
แนวรับมันอยู่ประมาณสักสองบาทหกสิบห้าถึงสองบาทเจ็ดสิบจุดคัทลอสมีแน่นอนคือต่ำกว่าสองบาทหกสิบ สัญญาณอย่างเงี้ย นักเก็งกำไรเขาถือว่าน่าเก็งกำไร
ยังไงคะ โอ้โห น่าเก็งกำไรนะ
คือคือยกเว้นพอประกาศออกมาแล้วเนี่ยมีข่าวมาแล้วว่าสมมติซื้อนะสมมตินะ
ค่ะค่ะค่ะ
ซื้อแล้วซื้อราคาเท่าไหร่ตรงนั้นน่ะมันจะมี valuation
อืม
แต่คุณสังเกตนะราคานิ่งมาตลอดออกแฟลตออกขวามาตลอดนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าข่าวนี้จริงสมมติจริงนะเขาคงคุยมาสักพักหนึ่งไม่งั้นราคาหุ้นมันจะแฟลตอย่างนี้ได้ยังไง
ค่ะ อ่ะ อืม คือกราฟมันบ่งบอกอะนะคะอ่า
อ่าอ่า
บ่งบอกถึงทิศทางราคาหุ้นแล้วกันอ่าเรื่องเรื่องข่าวอีกเรื่องหนึ่ง
ถูกแล้วคุณลองคิดดูสิคุณลองคิดดูดิถ้าถ้าตัดดูกับภาพตัวอื่นนะที่เป็นที่พื้นฐานดีดีกว่าแต่ว่าแต่ว่าทำธุรกิจลิสซิ่งเหมือนกันไปดูกราฟสวัสด์ต้องถือว่าสวัสด์ใหญ่กว่านะ
อ่า ได้ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมสวัสด์ลงแล้วแล้วลงอ่ะแล้วทำไมอามานะไม่ลงอ่ะ
<laughs> นั่นแหละค่ะเออ
อามานะใหญ่กว่าสวัสด์เหรอ
โอ้ไม่ค่ะ ประมาณสองพัน
เออ
กว่าล้านบาทสำหรับ Market Cap เท่านั้นนะอ่านะอันนี้ก็เป็นข้อคิดนะคะ
ถูกไหมถูกไหมเออ
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามดูแล้วกันสำหรับหุ้นนี้ ถ้ามีความเคลื่อนไหวหรือคืบหน้าอะไร เดี๋ยวจะเอามาคุยกันอีกแน่นอนนะคะสำหรับอามัส
แล้วก็รอติดตามว่าจากบริษัทเขาจะชี้แจงยังไงเออ
<laughs> ใช่ค่ะ